เซรั่มขวดเดียวครบจบพอในขวดเดียวจริงหรือ พี่คิมสุชัญญามาดามสุ ร้อนๆอย่างนี้เพื่อนๆใช้เซรั่มอะไรบำรุงผิวหน้ากันคะ เพราะว่าคำว่าเซรั่มเนี่ยทุกคนเราก็จะเข้าใจกันว่าในเซรั่มเนี่ยมันจะดีเพราะว่ามีสารสำคัญอะเข้มข้นพอเพียงที่จะใช้บำรุงผิวของเรา แต่ก็อย่างว่านะคะ เราต้องมาดูก่อนว่าต้นทุนผิว เราเป็นอย่างไรนะคะ เพราะว่าสภาพผิวเนี่ยมันก็ต่างกันทั้งผิวมันผิวแห้งและผิวผสมนะคะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับ วัยด้วยนะคะ เพราะว่าตามผิวของเราเนี่ยผิวชั้นนอกที่เราเรียกว่าหนังกำพร้าเนี่ยนะคะ ธรรมชาติของเขาก็จะมีการผลัดเซลล์ผิวทุกๆ 14 วัน คราวนี้พอเราอายุมากขึ้นเนี่ยถ้าล่วงเลยไปเป็น 30 วัน 45 วันเนี่ยการ ผลัดเซลล์ผิวเนี่ยมันก็จะช้าลง เพราะฉะนั้นจะไม่แปลกใจเลยว่าบางครั้งเราก็จะเกิดปัญหาว่าทำไมเราหน้าหมองคล้ำแล้วก็ดูมันแห้งมาก แล้วก็ทาบำรุงอะไรก็จะไม่ค่อยลง เพราะว่ามันมีเซลล์ผิวเนี่ยเคลือบเซลล์ผิวที่ตายเนี่ยเคลือบอยู่นะคะ และอีกชั้นหนึ่งก็คือต่อมาก็เป็นชั้นหนังแท้ ซึ่งจะ อุดมไปด้วย อิลาสติน คอลลาเจน น้ำไฮยาลูรอนนะคะ อันนี้ใครๆก็ทราบดีอยู่แล้ว เพราะว่าวงการแพทย์ผิวหนังเขาก็จะบอกเราอย่างนี้ เพราะฉะนั้นสารอาหารที่เราจะต้องเติมลงไปก็จะวนเวียนอยู่ทั้งคอลลาเจน ทั้งไฮยาลูรอน ทั้งน้ำ เพื่อให้ผิวเนี่ยได้รับสารอาหารสมบูรณ์แบบอย่างที่เขาเคยเป็นตามธรรมชาตินะคะ และชั้นต่อไปก็เป็นชั้นไขมันนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่แปลกใจเลยว่าไฮยาลูรอนนะคะที่รู้จักกันดีก็คือ กิฟฟรีนไฮยาลูรอนพรีเซรั่มขวดนี้เขาขายดีดีเป็นล้านขวดเลยนะคะ ตอบโจทย์จริงๆเลยค่ะ เพราะว่าในนี้นะคะ เต็มเปี่ยมไปด้วยไฮยาลูรอนธรรมชาติ ซึ่งกิฟฟรีนเขาก็นำเข้าจากประเทศเยอรมนี ซึ่งเป็นธรรมชาตินะคะ ได้รับการรับรองจากสถาบัน Ecocert เลยนะคะ และก็มีสารสำคัญที่เรียกว่า คาเวียรามจากประเทศออสเตรเลีย เขาจะเป็นการเหมือนกับเป็น AHA ก็ธรรมชาติอีกเช่นกันนะคะ ค่อยๆผลัดเซลล์ผิวเรา เพราะฉะนั้นมันก็เลย ส่งผลให้ดูขาวใส กระจ่างอย่างธรรมชาติอีกเช่นกันนะคะ ไม่ระคายเคือง เพราะว่ามันค่อยเป็นค่อยไป แล้วก็ที่สำคัญก็จะมีซากุระนะคะ สารสกัดจากดอกซากุระจากประเทศเกาหลี อันนี้เขาจะชะลอ การหมองคล้ำลง เพราะนั้นก็เลยครบเลยนะคะ ซึ่งขวดนี้ 27 ml นะคะ แล้วก็เนื้อก็คือจะ สารสำคัญเข้มข้น แต่ว่าเนื้อมันจะไม่เหนียวนะคะ บางเบา ซึ่งเราก็จะใช้เป็นตัวแรกนะคะ เขาเรียก Pre Serum พอล้างหน้าเสร็จแล้วก็ใช้บำรุงเป็นตัวแรก คราวนี้พอแล้วแต่สภาพผิวค่ะของแต่ละคนแล้วก็ตามวัยเราด้วยนะคะ ถ้าเรามีผิวแห้งใช่ไหมคะ ซึ่งขวดเดียวอันนี้ก็อาจจะไม่ตอบโจทย์ เราก็ต้องไปเติมตัว Moisturizer หรือว่าครีมบำรุงเพิ่ม ในขั้นตอนถัดไปในก่อนนอนอีกก็ว่าไปนะคะ และอย่างครั้งที่แล้วนะคะที่เราคุยกัน ถึงเรื่องมาร์กนะคะจำได้ไหมคะมาร์กสเตซีชุดนี้นะคะ ก็อุดมไปด้วยไฮยาลูรอนและสเตซีซึ่งเราเคยคุยกันไว้ว่าเราแนะนำให้เข้าคอร์สค่ะ1 เดือนเพื่อเป็นการฟื้นฟูผิวอย่างเร่งด่วนนะคะรอยค้ำรอย ค้ำรอยดำหรือความเหนื่อยความโทรมจากการที่เรานอนดึกนะคะรูขุมขนก็จะกระชับขึ้นนะคะ แล้วก็ดูหน้าเด็กอ่อนเยาว์ดูเป็นเด็กเลยจริงๆนะคะมาร์กนี้สเตซี50 plus เบต้ากลูแคน and ไฮยาลูรอนชุดนี้นะคะสารสำคัญก็เลือก จากแหล่งที่ดีจริงๆค่ะคือสเตซีเสถียรนะคะวิตามินซีเสถียรเนี่ยเราก็นำเข้าจากรถไวตามินประเทศสวิตเซอร์แลนด์อีกเช่นเดียวกันซึ่งเขาก็จะลงเข้าไปทำงานในผิวเราได้ไม่เสียของค่ะคือไม่ระเหยไประหว่างทางนะคะชุดนี้นะคะก็จัดให้1 เดือน1 เดือน4 สัปดาห์เราไม่ต้องใช้ทุกวันนะคะแต่ว่าใช้ให้หมดใน10 แผ่นใน1 เดือนแล้วก็วัดผลกันเลยนะคะจะเห็นเลยนะคะว่าหน้าเราเนี่ยอ่อนเยาว์ดูชุ่มชื้นแล้วก็ดูหน้าเด็กลองดูนะคะดูหน้าเด็กจริงๆเลยนะคะและเราก็จะจัดโปรโมชั่นให้สำหรับเพื่อนๆที่ฟังคลิปนี้นะคะก็คือแผ่นละ นะคะ160 บาทนะคะแล้วเราก็จะจัดให้ทั้งชุดเลยก็คือ10 แผ่นเนี่ย 1,600 แต่เราจัดโปรโมชั่นเหลือแค่ 1,045 บาทนะคะและพร้อมด้วยเซรั่มบำรุงผิวหน้าร้อนนี่นะคะ1 ชิ้นค่ะ600 บาทนะคะเรียกว่าใช้แล้วเราก็ ขอให้เราแบบร้อนๆแบบนี้ก็เป็นมาร์กหน้าอารมณ์ดีนะคะมันก็จะสบายผิวสดชื่นนะคะกระชับรูขุมขนดูหน้าสว่างใสอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ ยังไงก็ตาม ไหนๆก็กักตัวแล้วเราก็ปฏิบัติผิวเราอย่างพิเศษหน่อยนะคะขอแค่1 เดือนเท่านั้นเองนะคะ จัดไปเลยค่ะ1 ชุดนี้ค่ะ แล้วได้ผลยังไงเราก็มาคุยกันด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ